สวัสดีครับวันนี้เรามาชม สินค้านะครับของวันที่ 24 พฤษภาคม 2553 63 นะครับ ขออภัยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ดูนะครับ เป็นตู้ นะครับ ตู้ active นะครับของ ดูนะครับ Toppo Music นะครับ สภาพพร้อมดอก เดิมๆครับ12 นิ้วนะครับ Topper Pro นะครับ สภาพสวยๆนะครับดูด้านหลังนะครับ เดิมๆนะครับ ครับสวยงามมากนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095-224-6497 ครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ เป็นตู้ active ครับมีทั้งหมด4ใบนะครับรุ่นนี้นะครับ4ใบนะครับ ต่อมาก็เป็นตู้ Audio Jockey นะครับ เป็นของ AJ นะครับ AJ นะครับ Audio Jockey นะครับสภาพใหม่นะครับ ดอกเดิมๆนะครับมีทั้งหมด2ใบนะครับ ราคาบ้านๆเหมือนกันนะครับดู รอบๆเลยนะครับ รอบๆเลยนะครับย้อนแสงสักหน่อยนะครับมันย้อนแสง ต้องขออภัยนะครับอาจจะ ย้อนแสงไปนะครับ ดูนะครับ สภาพสวยๆครับของ Audio Jockey นะครับ AJ นะครับ สีเดิมนะครับ สีเดิม ริ้วรอยน้อยมากครับ ริ้วรอยน้อยมาก ราคาบ้านๆนะครับโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095-224-6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตู้มอนิเตอร์นะครับตู้มอนิเตอร์ นะครับเป็นตู้ใหม่นะครับราคาบ้านๆของ N Audio นะครับมีทั้ง15 นิ้วและก็12 นิ้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตู้ BV นะครับสินค้าใหม่เหมือนกันครับของ Not Sound นะครับ ก็เป็นสินค้าใหม่ราคาบ้านๆจริงๆนะครับ จับต้องได้นะครับ ราคาถูกมากนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095 224 6497 นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sound Standard CA6 ครับผม หรือว่าทาดานะครับ CA18 นะครับ ราคาบ้านๆนะครับตัวนี้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าเป็น power ประกอบเอกซาวนะครับ ค่ายนี้มั่นใจได้เลยนะครับ เอกซาว A9000 นะครับ A9000 เดิมๆนะครับ สวยงามนะครับชุดนี้นะครับ ก็ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095 224 6497 นะครับ นี่ของเอกซาวนะครับสำหรับใส่รถแห่นะครับ รถแห่ท่านที่มีรถแห่นะครับ ก็จัดการเลยครับผมของเอกซาวนะครับ สภาพสวยๆเดิมๆนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095 224 6497 นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็น QSC นะครับ QSC แท้นะครับ จาก USA นะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ Sound Standard CX Sound Standard Techno 5 นะครับ ใช้งานปกตินะครับ หรือว่าหน้าลายตัวนี้ เป็นสเตอร์นะครับ 500 วัตต์นะครับ ตัวนี้ประกอบนะครับ ตัวนี้ก็ราคาบ้านๆนะครับ สนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ 095 224 6497 นะครับ หรือว่าจะเป็นหน้าลายนะครับ หน้าลายรุ่นนี้นะครับ NPE นะครับ ตัวนี้ 550 วัตต์นะครับ ใช้งานปกตินะครับ สภาพเดิมๆนะครับ สวยครับผม แล้วก็หรือว่าจะเป็น LDM นะครับของ NPE นะครับ800 วัตต์นะครับ ราคาก็บ้านๆเหมือนกันนะครับ สภาพสวยงามนะครับใหม่ๆนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวพันนะครับ ตัวพันก็มีนะครับ สำหรับท่านที่สนใจหน้าลายก็ทักมาหรือว่าสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095 224 6497 นะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ Modify นะครับ 5,000 VZ นะครับ นี่ของประกอบของเอกซาวเหมือนกันครับตัวนี้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็น MCE 1000 นะครับ ราคานี่ บ้านๆหมดนะครับ ชุดนี้นะครับทั้งเซตนะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095 224 6497 นะครับ นะครับหรือว่าจะเป็น NPE นะครับ E 5000A นะครับ สภาพสวยงามนะครับผมเดิมๆนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็น L 2400 นะครับ ของประดิษฐ์เจริญนะครับ สวยงามเหมือนกันนะครับ หรือจะว่าเป็น S 700 อย่างนี้นะครับ ก็ 4,500 บาทนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นประดิษฐ์เจริญรุ่นนี้นะครับ PRM 1600 นะครับ สนใจก็ทักสอบถามมาได้นะครับซินจีว่าพวกนี้นะครับ หรือว่าจะเป็น รุ่นนี้นะครับ S 3600 นะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ 095 224 6497 นะครับ เอกซาวก็มีนะครับ หรือว่าจะเป็น Modify 3600 VZ นะครับ หรือว่าจะเป็น NPE 1200 นะครับ ก็สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นนะครับ ว่าเทคนะครับ 3600 RMS นะครับ ดูนะครับสภาพก็สวยงามนะครับ สวยงามเลยนะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ 095 224 6497 ครับ ร้านพิเนตรออดิโอ นะครับ หรือจะเป็นวอล์กนะครับวอล์ก8นี่นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ราคาที่ 8,000 บาทนะครับ สนใจก็โทรสอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็นยามาฮ่าตัวนี้แท้นะครับ แท้ นะครับ เป็น switching นะครับ สนใจก็ สอบถามมาได้นะครับ ตระกูลยามาฮ่านะครับ หรือว่าจะเป็นโฮนิกนะครับ4 Channel นะครับ เป็น รุ่น DS 1304 อย่างนี้นะครับ อันนี้ขับเบสได้ สุดยอดเลยนะครับ Channel ละ 2 ได้นะครับ ผมสนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นพวกไมลอยนะครับ ดูตามนี้เลยนะครับ ในไมลอยหรือว่าจะเป็น Power w a t e c นะครับ 2400 VZ นะครับ มี อยู่ 3 แท่นนะครับ มาดู mix นะครับ mix ดิจิตอลนะครับ mix ดิจิตอลนะครับ สภาพโดยรวมสวยงามจริงๆนะครับ Midas นะครับ Midas ท่านที่สนใจ Midas สภาพที่โอ้โหนะครับเพิ่ง ออกจากห้างมาได้แค่7-8 วันนะครับ ก็ยังไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ สภาพนี่ 100%นะครับ ประกันเต็มนะครับ ประกันเต็มนะครับ ตัวนี้นะครับสนใจถ้าใครซื้อไปนี่จะสุดยอดเลยนะครับ เท่ากับ ซื้อของใหม่แต่ราคามือสองครับ สุดยอดนะครับ ราคาตัวนี้นะครับ สนใจก็โทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็น QU นะครับ QU 3 24 นะครับ นี่นะครับสภาพโดยรวมก็สภาพสวยนะครับ ตัวนี้พอดีเหมาะเจาะนะครับ QU 24 พร้อม rack นะครับ ทุกอย่างพร้อม rack นะครับ หรือว่าจะเป็น QU 32 อันนี้ก็พร้อม rack นะครับ ราคาบ้านๆเหมือนกันนะครับ สนใจก็สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับ 095 224 6497 นะครับ สอบถามมาได้นะครับ หรือว่าจะเป็น mix นะครับอันโต้นะครับ ไรนะครับ ตัวนี้ไร2404 นะครับ สภาพสวยงามนะครับ เหมือนใหม่เลยนะครับริ้วรอยไม่มีเลยนะครับ พร้อมกล่องยังมีอยู่เลยนะครับ กล่องก็มีนะครับ สนใจก็สอบถามมาได้นะครับ 095 224 6497 นะครับ หรือว่าจะเป็นรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้นะครับ รุ่นไลท์101604 นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับ ครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะครับ ให้ดูแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไลฟ์ต่อนะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับร้านพิเนตรออดิโอนะครับ ท่านที่สนใจก็สอบถามมาได้ครับ สนใจตัวไหนนะครับ ชิ้นไหนก็โทร 095 224 6497 นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับ คลิปนี้นะครับ พักไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ